สวัสดีครับ เล่าข่าวชาว Biker นะครับ วันนี้ ห่างหายกันไม่นานนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับก็พอดีมีงาน งานเพื่อสังคมนิดหน่อยนะครับ ก็เลย ได้โอกาสทำคลิปนะครับ เนื่องจาก ติดโควิดรอบสองก็เลย ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้รับคำเชิญจากทางเมืองครับ ทางพี่เจี๊ยบคอมมานเดอร์นะครับ มา ร่วมสมทบนะครับ กับโครงการชาวสองล้อร่วมรัฐนะครับ ช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจาก โควิดนะครับผม อ่าอันนี้ก็รอ พี่น้องชาวสองล้อ ของสมุทรปราการนะครับกำลังเข้ามาครับ อันนี้ผมมาชุดแรกแล้ว มากับทีมบางพลีนะครับผม คือคนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เพราะว่าด้วยด้วยด้วยโควิดด้วยด้วยอะไรด้วยนะครับ คือใครสะดวกก็มากันนะครับ ไหนบอกจะมารอก่อนไง
ไม่พอดีมากับพวกนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนู้นกำลังตามมา
โอเค รู้เรื่อง
ครับ
เมื่อคืนไม่อยู่อะ
อะไรไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว อ่านะครับตอนนี้พี่น้องก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทางอ่าเมืองทางสมุทรปราการทางปากน้ำทางพระประแดง ครับบางพลีนะครับผมก็ เข้ามานะครับร่วมแรงร่วมใจกันอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการตรงนี้นะครับ
ส่งเขาหน่อยพี่ส่งเขาหน่อย โอเคพอดีแน่นอนล้อหน้าพอดีแน่พี่โอเคไปพี่ เอาครับ อ่าคือโครงการนี้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เขา ประสานมาที่ผมนะครับขอความร่วมมือพี่น้องเรา
background รถ
ในการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยทาง ผมเรียกว่าพมจแล้วกันนะครับชื่อย่อ เขาทำ เป็นรถโมบายเคลื่อนที่นะครับทำเป็นเหมือนรถปันสุขอะครับเข้าไปในชุมชนต่างๆในพื้นที่สมุทรปราการ เพื่อที่จะเอาของพวกนี้ไปมอบให้ผู้ประสบภัยที่ประสบภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งจุดบริการ ก็จะมีทั้งผู้ประสบภัยและผู้ไม่ประสบภัยก็เข้ามารับของฉะนั้นเนี่ยทาง รัฐบาลโดยพัฒนาสังคมจังหวัดเนี่ยเขาก็ คิดโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อเอาของเนี่ยไปให้ที่ชุมชนเลยนะครับไม่ต้องให้เขาเดินทางออกมานะครับ ก็พี่น้องสองล้อเราวันนี้ก็มากันหลายกลุ่มนะครับทั้งในโซนอำเภอเมืองบางพลีพระประแดงนะครับ อ่าก็เดี๋ยวผมจะเอ่ยชื่อกลุ่มต่างๆไปเรื่อยๆนะครับขาดกลุ่มไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะบางทีมากันเยอะผมผมจำไม่ได้หมดนะครับ
บนทางเดินกับชีวิตสองล้อไม่ท้อไม่ถอยเดินไป ทางแสนไกลใจไม่หวั่นไม่ไหว จะไปถึงไหนถึงกัน ชาว เอ็ม ซี ต่างก็มีความฝัน แบ่งปันสร้างสรรค์สังคม อุดมการณ์ผ่านทางยากไร จะไปให้ถึงจุดหมาย หากทางเดินสายนี้จะมีความงามพวกเราจะร่วมฝันฝ่า อย่าไปท้อแม้เจอปัญหา นำพา เอ็ม ซี ทายท้าศรัทธาแห่งความหวัง ชนชั้นใด
ที่ได้กำหนดไว้นะคะเป็นพื้นที่สีม่วงเรากำหนดไว้เก้าตำบลนะคะในเบื้องต้นเนื่องจากว่าเราดูจากของบริจาคที่เราได้รับด้วยนะคะหากของบริจาคมีมากมายเราก็จะลงเยี่ยมเรื่อยไปนะคะจนกว่า ของเราจะหมดนะคะ
เห็นเห็น
ค่ะซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมเองเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือ ในการร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะจากประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งในวันนี้คุณสมรักควรสงวนเป็นผู้แทนนะคะมามอบถุงยังชีพทั้งหมดสองร้อยยี่สิบถุงนะคะและเราก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งได้แก่ชมรม
โทษนะครับ
Commander City นะคะกลุ่ม Forza สมุทรปราการกลุ่ม เอช ดี สมุทรปราการกลุ่มปากน้ำไรเดอร์กลุ่มสวดกลุ่มสวดรวดนะคะกลุ่ม The Guardian นะคะกลุ่มคนบางพี เอ็ม ซี กลุ่ม Desert Commando แล้วก็ กลุ่มอื่นๆนะคะที่ไม่ได้กล่าวนามในที่นี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะแล้วก็เราก็หวังว่าเราจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้กับชาวสมุทรปราการต่อไปเรื่อยๆนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ใจไม่หวั่นไม่ไหว จะไปถึงไหนถึงกัน มีสองล้อมันก็พอแค่นี้ มีเธอเคียงข้างก็สุขใจ มีเพื่อนเดินทางตลอดไป